สวัสดีจ้า เพื่อนเพื่อนโอ้ยเพื่อนเพื่อนจ้า ขึ้นมาเคลียร์บ้านให้ ให้เขาทำเดี๋ยวเขาจะมาทำแอร์ค่ะ โอ้ย เอ๊ะ เมื่อวานแอร์เมื่อคืนแอร์ไม่เย็นค่ะ ขยับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ ขี้เกียจขยับเอาไว้ให้เขาค่ะขยับนิดหนึ่งแหละ ที่นอนนี้หนักด้วย ที่นอนนี้ไม่หนักค่ะ ถ้าจะยกที่นอนอันนี้ออกมานะมาพิง ถ้าจะออกเอาที่นอนอันนี้ออกมาพิงตรงนี้นะคะออกมาพิง เอ่อตรง ตรงประตูห้องน้ำกับประตูที่จะเปิดเข้า ทีนี้ถ้าเราเอาที่นอนนี้ไปพิงปุ๊บ ประตูห้องน้ำอ่ะเปิดมาก็เข้าห้องนี้ไม่ได้แล้วก็อันนี้ก็ประตูนี้ก็เข้าไม่ได้อีก ค่อยๆขยับเอาไว้ให้เขาค่ะเดี๋ยววันนี้บ่ายๆเขาก็ เดี๋ยววันนี้บ่ายๆเขาก็มาแล้วค่ะ ที่นอนนี่หนักมาก แต่ว่า แต่ซื้อแพงก็คุ้มค่ะชายทน แค่แค่เอาตัวแค่เอาตัวเข้าซอกนี้ได้นะก็ดันได้แล้วค่ะ โอ้ย ฝุ่นด้วยแหละ เพราะว่ายังไม่ได้ดูดฝุ่นเลย ยังไม่ได้ดูดฝุ่นค่ะปกติแล้ว เวลาน้องเข้ามานะเขาก็ลากเองนั่นแหละค่ะ แต่ทีนี้เราก็ เออ ลากให้เขาไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องเอา อืม อืมได้แล้วตอนนี้ ให้แต่ เอา พอดีแหละ ทำแอร์เสร็จก็ เปลี่ยนผ้าปูที่นอนเลยแหละทีนี้ ค่อยดูดฝุ่นค่ะ ค่อยดูดฝุ่นผ้าเช็ดเท้าก็เหมือนกัน ก็ยังไม่ได้เก็บซักเลย เก็บโยนแล้วค่ะ เดี๋ยวจะซักให้หมดแล้ว นี่แหละชีวิตบ้านๆ อันนี้ก็ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ปกตินะ ผ้าเช็ดเท้านะ ขาวจั่วเลย นี่ดำเป๊ะปี <laughs> ดำเป๊ะปี ต้อง พอดีแหละค่อยรื้อผ้าปูที่นอนมาเดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ก่อนค่ะ ฝุ่นเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวพอดีเลย เอาวะ เดี๋ยวพอดีแหละค่ะ โอ๊ยใครมาเรียก เดี๋ยวพอดีแหละ ผ้าเช็ดเท้าก็จะได้เก็บแช่หมดมีน้ำยาแช่ค่ะ เปิดกระจกนี้ก่อน ไม่ได้ทำความสะอาดกระจกนานแล้วค่ะ เปิดกระจกนี้ก่อน นานไม่ได้ทำเลย เนี่ยวันนี้แหละจะได้ทำเพื่อนๆ เก็บบ้านและเช็ดนี่แล้วทีนี้ ทำไมน้ำไม่ไหลอีกเนี่ย เออ น้ำนี่ก็นี่นะ น้ำวันอาทิตย์ก็เหมือนกันนะโหเซ็งมากเลย น้ำวันอาทิตย์ก็ หยุดหยุดดับดับ หยุดหยุดดับดับ ยังไม่ได้เก็บเดี๋ยวเอาไว้ให้ช่างไปเช็ดก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ให้ช่างไปเช็ดก่อนค่ะ ค่อย ปกติแล้วผ้าเช็ดเท้าน่าจะขาวจั๊วะเลยนะนี่ดำไปปีเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวให้ช่างเขา วางไว้ให้ช่างไปเช็ดก่อนค่ะค่อย ค่อยเก็บแช่ อืมค่อยเก็บแช่มีน้ำยาแช่ค่ะ คิดดูเมื่อคืนนะ เราก็ปีนนะปีนตรงหัวเตียงนั่นแหละไปเอาตะข่ายแอร์มาเช็ดนะปกตินะเช็ดมันก็เย็นนะนี่มันก็ไม่เย็นอืม นี่มันก็ไม่เย็น โอ้ย จะหอบ จะหอบที่ไปนอนข้างล่างก็ขี้เกียจหอบ เสร็จแล้วค่ะก็เปิดไว้อย่างนี้แหละค่ะจนกว่าช่างมา กี่นาทีแล้ว แค่นี้เด้อจ้าเพื่อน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 จ้า ไหว้เพื่อนเพื่อนก่อน เพื่อนเพื่อนเจ้าขากราบสวัสดีนะคะ เอ่อ ไม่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 ทราบว่าจะเอาคำไหนมาขอบคุณเนาะขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศขอบคุณ มากมาย ก็คือจากหัวใจนั่นแหละ เรียนตัวเองก็เป็นคนติ้งตังติ้งตังติ้งตังจะเพิ่งเบื่อกันนะ เมตตามาหากันบ่อยๆเด้อขอบคุณขอบคุณค่ะ ก็ก็ไม่บังคับหรอเนาะเออ ก็ไม่บังคับแหละ บ๊ายบายบ๊ายบาย